สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมา นำหน่อของ พุทธรักษาใบลายนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ตัดแยกออกมาจากกระถางนะคะ เพราะว่าเอาต้นแม่ของเขาไป ปลูก ไว้ในสวนคุณตาแล้วนะคะ อันนี้ก็แยกไว้ใส่กระถางไว้นะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาบ้านไร่วังพยอมได้นะคะ ก็ จะเอาลงปลูกนะคะ เป็นไม้มงคลประดับสวน สำหรับ เอาไว้ เป็นเครื่องจรรโลงใจนะคะ เป็นเครื่องที่เอาไว้ ให้มีความหล่อเลี้ยงความชุ่มชื่นของพืชนะคะ ของไม้มงคลที่จะทำให้เรามีแรงใจ ในความสวยงามในความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ จะมาชำใส่กระถางไว้ ไว้ประดับในบ้านได้นะคะ หน้าบ้านก็ได้ ส่วนอันนี้ก็ ต้นแม่ของเขาบ้านไร่วังพยอมก็นำไปปลูกไว้ในสวนคุณตา ต้นนี้ใบสวยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกพุทธรักษาใบลายนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตมาบ้านไร่วังพยอมก็เห็นแล้วนะคะว่าเออมีต้นไม้ชนิดนี้อยู่ใบสวย แต่มาตอนหลังก็ เขายุบนะคะ เพราะว่าในส่วนคุณตาก็ไม่มีใครดูแลนะคะ จนบ้านไร่วังพยอมได้มาดูแลเป็น เอกสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ก็ยังพอลุ้น ก็เลยมาขุดใส่กระถางไว้จนเขามีหน่อ จน เรียกว่าสมบูรณ์ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ต่อท่อ น้ำนะคะ เข้าไปในสวนคุณตาแล้วก็ ต่อสายยางเข้าไปรดนะคะ ก็เลยเอาลงปลูกใหม่ส่วนอันนี้เป็นหน่อ ก็เผื่อจะมี เอฟ ซี ท่านใดหรือผู้ที่สนใจ อยากได้ไปปลูก ดูแลรักษา เอาไว้ ชื่นชมก็ เลยนำมาใส่กระถางชำไว้นะคะ เขาเลี้ยงง่ายแตกหน่อไวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่แล้วก็สวย เงาเขาใหญ่นะคะกำลังจะมีหน่อแทงมาใหม่อีกหน่อนึงนะคะ เพื่อเอาไว้จัดสวนก็สวยนะคะ <coughs> ตามมุมสนามหญ้า หน้าบ้าน ในยามเย็นๆเนี่ยเดินชม ตามมุมสนามหญ้าเล็กๆหน้าบ้าน มีดอกสวยๆ มีใบลายสวยๆ ก็ทำให้ชื่นใจได้นะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลย สามกระถางนะคะ ก็คือ พุทธรักษา ใบลายนะคะ เอาไว้จัดสวนจัดห้องก็สวยนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมา ชำหน่อของพุทธรักษาไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ เมื่อตอนที่ไม้ด่างกำลังดังนะคะ พุทธรักษาใบลายแบบนี้ก็พลอยดังกับเขาไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ